ครับ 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 คนไหนดีครับ ครับ คนไหนดีครับ คนไหนดีครับ พี่ก็ใส่ได้นะพี่นะ ใส่ได้นะพี่นะ
Oh no! Oh no!
อย่า อย่า แกทำอะไรนะ หาทำอะไร ทำอะไรน่ะ
ยืดของเถอะ
โอ้ ผู้ใดย่างเนี่ยเอาอยู่นั่นน่ะ เขาไล่หมาบ้าไปทางนั้นนะ รีบหนีกันนะ รีบหนีกันนะ ว้าย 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 ป๊าด คือสินอนแสบคักเนาะ เออย่างเนี่ยเอาอยู่นั่นน่ะ เขาไล่หมาบ้าไปทางนั้นนะ รีบหนีกันนะ รีบหนีกันนะ ว้าย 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 ทำคลิปเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เจ้าไปอยู่ในธรรมชาติ ขอให้เจ้าไปรอดปลอดภัยเด้อ ไป เจ้าเฮ็ดคลิปเห็นแล้วเจ้าก็ไปให้รอดปลอดภัย ไป ไปสู่ธรรมชาติเด้อ ไป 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 นั่น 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 นั่น
Wow.
อย่า ป๊าด คือสินอนแสบคักเนาะ เออ
ครับ ครับ คนไหนดีครับ ครับ